ที่นี่สถานีบ้านเกาะ ที่นี่สถานีบ้านเกาะผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีรถไฟบ้านเกาะนะครับ เป็นสถานีที่ผู้โดยสาร มาใช้บริการจำนวนเยอะมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ทักทายพี่น้องทุกท่านทุกคนพวกเราโออิชินครราชค่ะ ที่จะเอาไป ต้องเอาไว้ทิ้งหัวใจฉันไว้ตรงนี้ ให้เธอหมดแล้วเท่าที่มี
ตอนนี้ผมก็ตอบไม่ได้ทำไมไม่มีหัวมันส่งมาอย่างนี้
เมนูได้ค่ะ สูงเจ้าหอ วัดสูงเจ้าหอ มา องค์พระพุทธชินราช เพิ่ม เสริมบุญ เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้าสาธุโกโมทนา กองบุญกองกุศล
นะ นี่นั่งเก้าอี้ก็ได้โยมพี่
พอสำเภา
วันนี้แม่พามาทำบุญเนาะ วันนี้มาลอยฟ้าด้วยกันเรียนเชิญ โยม ญาติโยมที่มาจากบ้านใกล้บ้านไกล ญาติโยมที่เพิ่งเดินทางมาถึงหนองไผ่ สายหมอลำก็น่าจะไปวัดหนองไผ่กัน
ขอบพระคุณ ครับ โดเรเมนออกไปนะออกอีกหนึ่งก็โดเรมอนโดเรเมน ลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ย
ขายยังไงครับ
3 แผ่น 20ค่ะ
เท่าไหร่นะ
3 แผ่น 20ค่ะ
โอเคเอา20 บาท ผม จอง
ครับขอบคุณทุกท่านครับ
ได้เบอร์3กับเบอร์2นะครับ
จากใครรอบปกตินะครับเรียนเชิญซื้อบัตรซื้อตั๋วทั้งหมดเลยครับ
เราได้แค่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
น่าถือว่าเป็นบุญสูงบุญเด่นบุญลงบุญเรามาทำบุญพระป่าลอยฟ้า มาก็หวังให้ญาติโยมได้มีโอกาสแวะเวียนกันเข้ามาได้ หรือว่าญาติโยมคนไหน ตามแข่งมาแล้วไม่ได้รางวัลใหญ่ พระประธานภายในอุโบสถ ให้มีโอกาส567นะ เราก็แค่เชิญเจริญพรนะจ้า มาเพิ่มบารมี สะสมบุญญาราศีของเรา ใน ใช้ ตามมาทางในอุโบสถโยมนะ
อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านสายทานศรัทธาต่อไปนะครับ
รอยฟ้าจากบนฟ้า เข้ามา ทำบุญผ้าป่าลอยฟ้านะเจ้าคุณโยม ไม่ว่าคุณโยมที่จะเข้าทางประตูหน้าวัดตามกันจ้ะแวะเข้ามาทำนี้แต่คุณโยมไม่รู้จะแวะไปจุดไหนก่อน
ของซุ้มตักไข่นะครับบัตรเบอร์ละ20 บาทเท่านั้นนะครับบัตรเบอร์ละ20 บาทครับ
สำหรับผ้าป่าลอยฟ้า
มีรางวัลทุกไข่นะครับ แก้วออกอีกหนึ่งใบครับ เรามีสินค้าในไอเทมจำนวนมากนะครับ เรียนเชิญนะครับจับจองที่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเบียดไม่ต้องแย่งกันนะครับบ่อเรากว้างครับ
เล่นอันนี้สนุกดี